ไอ้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย นอกเหนือจากเรื่องบทเฉพาะกาล ที่ก่อนหน้านี้มีการถกกันเรื่องอำนาจสวในการมาเลือกนายกรัฐมนตรี
ครับ
มันมีตรงไหนที่มันเป็นข้ออุปสรรคในการที่จะผลักดันเดินหน้าประเทศ ถึงขนาดต้องมีการแก้กันใหม่มันมีจุดไหนที่
มันมันเกือบทุกจุดเลยนะครับเกือบทุกจุดผมคิดว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมันให้อำนาจของ ผู้มีอำนาจรัฐเนี่ยมากเกินไป
โอเค
นะครับเพราะว่าอำนาจประชาชนเกือบจะไม่เหลือ แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยให้อำนาจขององค์กรอิสระก็ดีหลายๆส่วนก็ดีเนี่ย มากจนเกินไปจนไม่ไม่สมดุล
อ่าฮะ
ค่ะ
ไม่สมดุลมันก็เกิดปัญหามากมายเช่นอย่างอย่าง เรื่อง สิทธิเสรีภาพของคนเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดแม้ว่าขณะนี้มันจะผ่อนคลายลงบ้างนะครับแต่ว่าการผ่อนคลายเนี่ยมันขึ้นจากสถานการณ์ทางการเมืองแล้วก็
ครับ อือฮึอือฮึ ถ้าสถานการณ์ทางการเมืองเอ่อบีบหรือกดดันให้เจ้าหน้าที่รัฐต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นมันก็จะออกมาแบบนั้น
อำนาจมันให้ไว้
โอเค
มันก็ต้องเคลียร์เหล่านี้หรือว่าในการที่จะมากำหนดว่าทิศทางการทำงานของรัฐบาลทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ต้องอย่างงู้นต้องนี้เนี่ยบางทีมันไม่ได้มันไม่ได้สอดรับกับความเป็นจริงที่จะทำงานได้
อืม
อย่างเช่นเรื่องจะต้องเอ่อกรอบยุทธศาสตร์ของชาติเรื่องคณะปฏิรูปประเทศเรื่องนั้นต้องมีบังคับให้ทำ
และให้คล่องตัว ปั๊บอ๋อเนี่ย
มันขยับลำบากมากเลย
จริงๆถ้าเขาไม่ได้ใช้นะ ที่เราทำบางอย่างเนี่ยถ้าเขาเอายุทธศาสตร์ชาติมากำหนดเนี่ยทำไม่ได้เลยนะครับหลายเรื่องทำไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นอย่างยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยผมเปิดกับทางท่านทุกคนว่าอย่างยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยท่านเอาเลยท่านดู ถ้ามันมีส่วนดีอยู่บ้างท่านจะปรับจะแก้ได้ถ้าท่านคิดว่ามันเป็นปัญหาท่านก็เลิกได้
อืม
อืม
ไอ้คำว่าเป็นประชาธิปไตยที่มากที่สุดเท่าที่มากได้ก็คือท่านดู ถ้าขออย่าเพียงไปแตะตรงนั้นเท่านั้นท่านทำได้หมด
อ่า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 
เพราะฉะนั้นคุณก็มาดูเลยนะครับซึ่งซึ่งถ้าคุณแก้ทีละมาตราหรือทีละจุดที่เขามีเนี่ยมันใช้เวลาเยอะผมว่าวันนี้เราคิดว่าเอา สี่สิบ เป็นตัวตั้ง
โอเค
และขยับอันไหนที่เคยเป็นปัญหา สี่สิบ ก็ปรับ
ตัดออก ปรับ
อืม
มันจะง่ายขึ้นและเร็วขึ้น
แต่ว่า คือแนวโน้มเนี่ยผมดูว่าถ้าทั้งทางฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้งหรือว่ามีความยึดโยงกับประชาชนในฐานะพรรคการเมืองเนี่ย
ครับ
ก็มองรัฐธรรมนูญไอดอลที่เป็นไอเดียว่าว่าน่าจะเป็นรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ
ครับ
อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นฝ่ายที่เขาคิดว่าอยากให้ฝ่ายมาจากรัฐประหารอะไรเนี่ยก็มองว่าไอ้หกสิบเนี่ยมันเป็นเออมันเป็นดีที่สุดอะตอนนี้มันเทียบกันสองฉบับ
ดีที่สุด
ทางออกมันน่าจะผสมผสานใช่ไหมแล้วมันได้ไหม
ผมผมผม
มันน้ำกับน้ำมันหรือมันหรือมันหรือมันน้ำกับน้ำตาลไม่แน่ใจเนี่ย
อันนี้เราต้องไปคลี่ดูนะครับไปคลี่ดูแต่ว่า ผมผมเชื่อว่า มนุษย์น่ะ และคนในสังคมน่ะมันไม่ได้เป็นแบบน้ำกับน้ำมัน
โอเค
มันมีความที่จะปรับไปได้ในสังคมแต่ละสังคมไม่เท่ากันด้วย
อือฮึ
ปรับกันได้ยอมกันได้หาจุดที่ร่วมกันได้ผมว่ามนุษย์มันมีสิ่งนี้อยู่
อือฮึ
อยู่ที่ว่าเราเราใจนิ่งพอที่จะไปดำเนินการอย่างนี้ไหมแล้วก็พอที่จะจับประสานประโยชน์ได้ไหมตอนนี้ผมคิดว่า
โอเค
วันนี้เราเลยมาเกือบสองทศวรรษที่อยู่ในความขัดแย้งมากเนี่ยผมว่า ส่วนใหญ่เราก็เบื่อหน่ายกับความขัดแย้งและส่วนใหญ่เราก็รู้ว่าถ้าไปสุดขั้วข้างใดข้างหนึ่งมันล้วนแต่ส่งผลไม่ดีต่อชีวิตความเป็นอยู่ทั้งหมดมันผมเชื่อว่าทุกคนปรารถนาความสมดุล
อือฮึ อือฮึ
ความเหมาะสมที่จะค่อยๆดนมาอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าอันนี้
เมื่อกี้เมื่อ
ไอ้เรื่องนี้แรงถ้ามันไม่ได้มีอะไรที่นั่นมากนักก็ยังไม่จำเป็นต้องไปแตะนี่
อ่าฮะ
ค่ะ
เออถ้าอันนี้มันมันพอได้ก็มันอาจจะเกินเลยไปบ้างแต่ถ้าเขาได้แล้วสบายใจเราก็จะรวมกันได้ก็โอเค
อือฮึ
ผมว่ามันต้องมีจิตแบบนี้มันถึงจะแก้ปัญหา
ครับ